เอาละครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับวันนี้ครับเราจะไปในทางด้านของศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับ ต้องบอกได้เลยครับได้คู่ชิงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้คิกออฟในเวลา 2:00 เชลซีครับต้องพบเจอกับในทางด้านของเปเชหรือว่าปารีสแซงต์แชร์แมงครับต้องบอกได้เลยว่าสำหรับวันนี้ค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรครับรวมถึงคู่อื่นๆด้วยครับหยิบยกมา2คู่ครับมาพูดคุยกันแต่สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าในโกดังหรือว่า signature ที่วางไว้รอบดึกๆก็สวยงามกันไป สำหรับวันนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วสำหรับในด้านของเชลซีต้องบอกว่าผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้ก็ถือว่าสุดๆแล้วครับ นัดล่าสุดเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเชลซีโชว์ผลงานได้ดีเช่นกันแต่เราจะไปดูครับสำหรับในด้านของเชลซีกับปารีสแซงต์แชร์แมงในการเจอกันมา3นัดล่าสุดเนี่ยนะครับเคยเจอกันมาปี 2015 ครับ เสมอกัน1-1ครับเราก็มาเจอกันปี 2016 ก็เป็นทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยนะฮะเก็บชัยชนะไป2-1ครับมาวันที่ มาปี 2016 อีกนะครับก็เป็นทางด้านของปารีสอีกครับที่เอาชนะไป2-1ถ้านับจาก5เกมหรือว่า3เกมเนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นปารีสที่เอาชนะนอกนั้นเนี่ยจะหลุดเสมอกันบ่อยครับและต้องบอกได้เลยการเจอกันมา5นัดหลังสุดเนี่ยนะครับสำหรับเชลซีกับปารีสแซงต์แชร์แมงมักจะไปจบที่มุดดินครับ และก็จบสูงนะครับต้องบอกว่าจบต่ำไป3เกมจบสูงไป2เกมนะครับครึ่งแรกเนี่ยสอบผ่านถึง3เกมครับ และก็5นัดหลังสุดสำหรับเชลซีถือว่าโชว์ผลงานได้ดีมีหลุดแพ้แค่เกมเดียวแล้วก็ชนะมา3เกมเสมอไป1เกมล่าสุดชนะในทางด้านของฟูมิเนเซ่ 2-0 ก็ในทางด้านของเจ้าเปโดครับนะฮะตัวเก่าของฟูมิเนเซ่ที่จัดการครับนะฮะต้องบอกว่าเต็มข้อเต็มแข้ง ยิงสวยจริงๆในนัดนั้นต้องบอกว่ายอมรับ นะฮะทีนี้ครับมาดูในด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับต้องบอกว่าล่าสุดนะฮะตบเรอัลมาดริดไป4-0ครับต้องบอกว่าสุดๆเลยได้ คือนำเร็วด้วยในวันที่เจอกับเรอัลมาดริดเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรื่องของขุนกำลังไม่ต้องพูดถึงอยู่ละสำหรับทั้งสองทีมนะครับความหวังในด้านของเชลซีก็น่าจะฝากบอลไว้ในแดนกลางแล้วก็ตีออกริมเส้นเหมือนเช่นเคยที่ผ่านมานะครับหน้าวันนี้ครับจะบอกว่าถ้าเจ้าเปโดแม่งง้างเมื่อไหร่ก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ถามว่าไปดูเกมรุกของเปเชจังหวะ counter attack สวนกลับวันนั้นที่ ปารีสแซงต์แชร์แมงสวนกลับในด้านของเรอัลมาดริดครับ ลูกที่3ครับต้องบอกว่าสุดๆเลยครับนะฮะ1 2 3เป็นประตูแล้วเพราะฉะนั้นบอลเร็วบอลไวนะผมยกให้เปเชยึดใจไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงหรือว่าเปเชครับ จบเลยครับบอกตามตรงครับวันนี้ครับชูถ้วยแล้วก็สำหรับอีกหนึ่งคู่เราจะไปที่ซีฟอาครุสนะฮะกับในทางด้านของยูนิเลียครับ ต้องบอกได้เลยคู่นี้นะฮะถ้าเอากันจริงๆแล้วผมมองว่าในทางด้านของ CFR ณเวลานี้ผลงานไม่ค่อยที่จะประทับใจเท่าไหร่ครับถ้าไปวัดกับในทางด้านของยูนิเลียเนี่ย5นัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยเขาเก็บชัยชนะมาถึง4เกมหลุดแพ้ไปแค่เกมเดียวแต่สำหรับในด้านของ CFR ครุสนะครับต้องบอกว่าล่าสุดแพ้ให้กับในด้านของสเตกัวบูคาเรสต์นะครับ2-1เอาจริงๆแล้ววันนี้นะครับถ้าจะมองในทางด้านของ CFR ครุสนะฮะไม่ค่อยที่จะมั่นใจเท่าไหร่ครับขอไปที่สูงเต็มเวลาแล้วกันสำหรับคู่นี้เจอกับยูนิเลียเชื่อว่าน่าจะออกทั้งสองหน้าเพราะฉะนั้นไปที่สูงเต็มเวลาใครอยากเข้ามาสัมผัสกับเราครับก็ไปที่ @zt95 หรือไม่ก็สแกน QR Code เข้ามายินดีต้อนรับแล้วเจอกันสวัสดีครับ